สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อังคารที่ 9 มกราคมนะครับ เมื่อคืนนี้ยังมี FA Cup รอบ 3 อีก 1 คู่ คู่สุดท้ายปิดท้ายนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเยือนวีแกนวีแกนเป็นทีมลีกวันนะครับ เคยเป็นแชมป์ปี 2013 ผมจำได้เลยปีนั้น รอบชิงวีแกนเนี่ยพลิกชนะแมนซิตี้ 1-0 นะครับพลิกล็อกมโหฬารเลย <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็ตกต่ำนะครับถึงยุคตกต่ำถึงขั้นร่วงลงมาอยู่ลีกวันนะ แต่แมนยูไม่ประมาทนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ปีศาจแดงใช้ชุดที่ดีที่สุดเลย แทบจะไม่ได้ rotation เลยนะครับเป็นชุดใหญ่อะนะประตูยังคงเป็นอองเดโอนาน่านะครับ กองหลังแบ็คขวาคืออารอนวานบิสซากาเดียโกดาโลโยกไปเล่นแบ็คซ้าย คู่เซนเตอร์ก็คือจอห์นนี่เอแวนส์กับราเฟลวารานนะครับส่วนกองกลางคอบบี้เมนูเล่นคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่ แนวรุกบรูโน่เฟรนันเดสนะครับมาคัสแรชฟอร์ดอยู่ซ้ายอาริฮันโดกานาโชไปเล่นปีกขวา หน้าเป้าคือรัสมุสฮอยลุนนี่คือชุดที่แบบดีสุดแล้วของปีศาจแดงในช่วงนี้นะครับ ส่วนทาง วีแกน กุนซือของวีแกนก็คือชอนมาลูนี่ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นๆชื่ออยู่ ชอนมาลูนี่เคยเป็นนักเตะเก่าของวีแกนนะครับเคยเล่นในเซลติกนะครับแล้วก็เป็นตัวทีมชาติสกอตแลนด์ด้วย ที่สำคัญคือไอ้ตอนที่ได้แชมป์ปี 2013 เนี่ยมาลูนี่ก็อยู่ในทีมวีแกน ชุดแชมป์ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาแมนยูพับสนามบุกเลย วีแกนเล่นในบ้านก็จริงนะครับเล่นที่สนาม DW Stadium สนามวีแกนเมื่อคืนนี้โซเอาครั้งแรกในรอบกว่า 10 ปี ตั๋วขายหมดนะครับท่านผู้ชมครับเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 10 ปีนะ คือช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบล้มละลายนะครับทีมวีแกน ยังดีที่มีเศรษฐีใจดีเข้ามาซื้อสโมสรไปนะครับเมื่อคืนนี้วีแกนก็สู้นะครับแต่ว่าสู้ไม่ได้ นะครับตั้งรับแล้วก็รอสวนแต่สวนไม่ค่อยขึ้น ได้บอลแป๊บเดียวก็เสียนะครับแต่นาทีที่3วีแกนสวนขึ้นมาดีดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับนาทีที่3แมนยูอาจจะตั้งตัวยังไม่ทันนะตอนนั้นนะครับ มาเชียลโกโดนะครับลุยขึ้นมาทางขวา เปิดจากขวาข้ามไปเสาไกลนะครับเตโลแอสการ์ดได้ยิงแบบเน่งๆเลยนะครับน่าเข้ามากเลยนะ ได้ยิงแบบกองหลังแมนยูลงไม่ทันอ่ะ แต่ว่าองเดโอนาน่าเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบอลเกือบลอดตัวเหมือนกัน <laughs> ยังดีที่ล้มไวนะครับก็เลยบล็อกลูกยิงของแอสการ์ดนะ นั่นคือเสียวสุดแล้วของวีแกนในเกมนี้นะครับหลังจากนั้นแมนยูไล่ press เล่น high press ขยันนัดนี้ เป็นผีขยันนะครับ ช่วยกันไล่ดีช่วยกันไล่ช่วยกันเล่นนะครับเพราะวีแกนเนี่ย ผมว่าแมนยูทำการบ้านมาดีนะครับ วีแกนเป็นทีมที่ชอบสร้างเกมรุกจากหลังขึ้นมาชอบต่อบอลคือไม่ได้โยนโฉงฉางนะครับเพราะฉะนั้นแมนยู press เลยนะ press ตั้งแต่แดนหน้าเลย วีแกนก็เลยต่อกันไม่ค่อยติดนะครับนาทีที่14มาคัส แรชฟอร์ดหาจังหวะยิงติดเซฟประตูแซมทิกเกิลนะ นาที20ต่อบอลกันสวยนะครับแมนยูแต่สกอตแม็กโทมิเนยิงเฉียดเสาออก คือ พอมีโอกาสยิงแล้วมันมาเป็นชุดนะครับมาเรื่อยๆเพราะว่าแมนยูเนี่ยเวลาตัดบอลได้แล้วเล่นเร็วนะ นาที22ขึ้นนำแล้วนะครับจากลูกยิงของดิโอโก้ดาโล เป็นแบ็คที่ ยิงบอลได้ดีนะครับเขาจะยิงแบบปั่นๆนะ ปั่นไซด์บอลเรียดเสียบเสาไกลสวยงามเลยนะครับ หมดจดงดงามผีขึ้นนำ 1-0 นะครับแค่22นาที แต่ยังไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับบุกต่ออีก2นาทีต่อมาเกือบได้ลูก2นะครับอเลฮันโดร การ์นาโชเปิดข้ามมาเสาไกลนะ แรชฟอร์ดยิง แต่ประตูทิกเกิล รับบอลมันกระชอกไปชนเสานะครับชนเสาเด้งออกมา <laughs> น่าได้แต่ไม่ได้นะครับ นาที27รัสมุสฮอยลุนได้ยิงนะครับแต่แซมทิกเกิลเซฟด้วยเท้า แซมเมื่อคืนนี้ <laughs> โอ้โห เซฟจนแทบสุดอะนะครับนาที29เนี่ยฮอยลุนน่าจะยิงได้จริง การ์นาโชเนี่ยเปิดจากขวาข้ามมานะครับฮอยลุนนี่พุ่งเข้ามาโมงแบบเต็มหัวเลยนะ แต่มันบอลมันเสยไปหน่อยนะครับมงจอๆอะไรชนคานนะครับเสยคานออกไป ลูกนี้มันผมก็ พยายามลุ้นเอาใจช่วยฮอยลุนบอกเฮ้ยอยากให้เขายิงได้เยอะๆว่ะเฮ้ยเพราะมันขยันเล่นมากเลยนะครับแต่ว่าบางทีจังหวะสุดท้ายนี่มันนิดๆหน่อยๆอ่ะอย่างไอ้ลูกโหม่งลูกนี้มันสูงไปนิดเดียวอ่ะน่าเข้ามากเลย <laughs> นะแต่ดันโหม่งชนคานออกนะครับ นาที36แรชฟอร์ดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจะยิงได้อย่างน้อยสักลูกหนึ่งนะครับ ยิงโดนประตูปัดฮอยลุนมาซ้ำแต่ไม่ตรงซะอีกเนี่ยอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับ การ์นาโชก็พยายามเหลือเกินการ์นาโชทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับเมื่อคืนนี้นาที40การ์นาโชกดด้วยอีซ้ายนะครับชนคานเต็มๆเลย ครึ่งแรกนี่ โอ้โหทั้งเสาทั้งคานเลยนะครับแมนยูคานเนี่ย2ครั้งเสาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูแล้วเนี่ยครึ่งแรกแมนยูน่าจะนำสัก3ลูกอะ แต่ยิงแค่ลูกเดียวนะครับทำแค่ลูกเดียวนะ ครึ่งหลังปีศาจแดงก็ยังลุยต่อนะครับนาที62คอบบี้เมนูยิงไกลนะครับประตูแซมทิกเกิลปัดได้นะ คือผมดูแล้วเนี่ย แมนยูได้ยิงอยู่เรื่อยๆเพราะวีแกนเล่นต่ำเกินไปไง มัวแต่รับต่ำนะครับ ไม่ได้ดันขึ้นมาเพื่อบีบเกมบีบพื้นที่เขาแมนยูก็เลยเล่นกันสบายๆนะครับ นาที 74 ปีศาจแดงได้จุดโทษบรูโน่ เฟร์นันเดสโดนเลียมชอทำฟาวล์นะครับ ชอเนี่ยพุ่งมาสไลด์ แล้วเท้ามันไปกวาดโดนบรูโน่นิดหนึ่งนะครับโดนจิตหนึ่งแต่โดนจริงอ่ะ เป็นจุดโทษนะครับบรูโน่รับหน้าที่สังหารเข้าไปนะครับ ปีศาจแดงนำ 2-0 สบายๆนะครับ มันมีหลายเรื่องที่แบบน่าเสียดายอย่างฮอยลุนน่าจะยิงได้แรชฟอร์ดก็น่าจะยิงได้นะครับนาที 81 การาโชเปิดให้แรชฟอร์ดแต่ก็เหมือนเดิมยิงติดบล็อกประตูนะครับยิงติดแซมทิกเกิลนะ การาโชโยกมาเล่นปีกขวา ดีแฮะ <laughs> ผมว่าก็คงเล่นปีกขวาไปแหละเพราะว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเขาเล่นซ้ายถนัดซ้ายมากกว่านะเพราะฉะนั้นซ้ายขวา ของปีศาจแดงของแมนยูช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวอยู่นะครับ มาคัส แรชฟอร์ดกับอเลฮันโดร การ์นาโชนะครับ แมนยูบุกชนะวีแกน2-0 ผ่านเข้ารอบ 4 ไปเยือนผู้ชนะระหว่างนิวพอร์ตเคาน์ตี้กับอีสลี นิวพอร์ตเนี่ยเป็นทีมอันดับ 18 ลีก 2 ลีกต่ำสุดนะครับส่วนอีสลีอยู่นอกลีกเลย <laughs> เป็นทีมนอกลีกดิวิชั่น 5 นะครับ National League ของอังกฤษเขา นะ คู่นี้ เตะกันไปนัดหนึ่งเสมอมา1-1ต้อง replay นะครับต้องไปแข่งกันใหม่นะ ผมว่านิวพอร์ตกับอีสลีเนี่ยไม่ว่าทีมไหน ชนะเข้าไปเจอแมนยูเนี่ยเขาดีใจนะโคตาระดีใจเลย คือได้เล่นกับทีมระดับแมนยูเนี่ย โลกให้ความสนใจเพราะฉะนั้นโลกจะรู้จัก นิวพอร์ตโลกจะรู้จักอีสลีแต่ต้องดูว่าไม่รู้ทีมไหนผ่านเข้าไปนะครับ <laughs> แล้วมันได้เล่นแบบได้ออกทีวีอ่ะเข้าใจไหมได้ส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ทีวีด้วยไง เงินทั้งนั้นนะครับพวกนี้ทีมเล็กๆนี่คือไม่ค่อยมีตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นการได้เจอทีมใหญ่ในบอลถ้วยเนี่ยเป็นโอกาสทำเงินทำทองนะ การประกบคู่รอบ 4 ประกบไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ ผมบอกเฉพาะคู่ที่ทีมพรีเมียร์ลีกลงเตะกันละกันนะ นอกจากคู่แมนยูแล้วก็ยังมีลิเวอร์พูล จะรอเจอกับผู้ชนะระหว่างนอริชกับบริสตอลโรเวอร์สนอริชทีมแชมเปี้ยนชิพบริสตอลโรเวอร์สทีมลีกวันนะครับ ไม่ว่าเจอทีมไหน บอกได้เลยว่าเป็นลางดีสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลกับนอริชเนี่ย หงแดงเจอกับทีมนกขมิ้นนอริช หลังสุดใน FA Cup รอบ 5 นะครับปี 2022 เพิ่งผ่านมาเนี่ย ปีกว่าๆนะครับปีนั้นลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับเจอนอริชหลังสุด 2022 FA Cup รอบ 5 ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับปีนั้น เจอกับบริสตอลโรเวอร์สหลังสุดเนี่ย ใน FA Cup เช่นเดียวกันเป็น FA Cup รอบ 4 ปี 1992 ปีนั้นหงแดงก็เป็นแชมป์เหมือนกัน <laughs> เห็นไหม คือมันลางดีไหมล่ะนะ ไม่ว่าเจอนอริชหรือบริสตอลโรเวอร์สมันก็ <laughs> ผมว่าแฟนหงก็คงเฮ้ย นี่ไง มันเหมือนมีอะไรมาบอกเหตุนะว่าปีนี้เนี่ย <laughs> FA Cup เนี่ยมันไม่แน่นะครับอาจจะถูกโฉลกกับลิเวอร์พูล <laughs> ส่วนคู่อื่นนะครับสเปอร์เจอกับแมนซิตี้แชมป์เก่า บิ๊กแมตช์มหาบิ๊กแมตช์เลยท็อตแนมเจอกับแมนซิตี้เนี่ย สนุกแน่นอนนะครับ เล่นที่บ้านของสเปอร์ ฤดูกาลนี้เจอกันในพรีเมียร์ลีกสเปอร์บุกไปเสมอ แมนซิตี้ได้3-3ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับเล่นกันมันอยู่แล้วคู่นี้นะครับ ฟูลแลมเจอนิวคาสเซิล เชลซีพบแอสตันวิลล่า คู่นี้ก็บิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับมันนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตัน รวมแล้วในรอบ4ทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันเอง4คู่ เพราะฉะนั้นใครผ่านรอบ4ไปได้เนี่ย เส้นทางมันค่อนข้างจะ สดใสนะครับ สดใสเพราะว่าอย่างสเปอร์เจอแมนซิตี้เนี่ยมันต้องมีทีมหนึ่งตกรอบ ถูกไหม เชลซีเจอวิลล่าเนี่ยทีมหนึ่งก็ต้องตกไป แล้วมันเป็นทีมประเภทที่แบบเป็นทีมเต็งทั้งคู่ไงนะไหม ใครผ่านเข้ารอบ5ไปได้เนี่ยมันก็จะมีพวก ทีมเล็กเข้าไปอะไรเงี้ยนะทีมใหญ่ ร่วงไป 2-3 ทีมอะไรอย่างงี้นะครับ โอกาส ยิงยาวหลุดไปถึงรอบลึกๆหรือรอบชิงมันก็จะเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับคริสตัลพาเลสหรือเอเวอร์ตันจะเจอผู้ชนะคู่ลูตันกับโบตันนะครับ ผู้ชนะคู่เวสต์แฮมกับบริสตอลซิตี้เจอกับผู้ชนะคู่ฟอเรสต์กับแบล็กพูล เวสต์บรอมวิชอัลเบียนทีมแชมเปี้ยนชิพรอเจอผู้ชนะคู่เบรนท์ฟอร์ดกับวูฟนะครับแล้วก็บอร์นมัธพบกับสวอนซีทีมแชมเปี้ยนชิพ FA Cup รอบ 4 แข่ง 27 มกราคม 27 มกราคมวันเสาร์ แต่มันก็ต้องมีคู่ที่แบบไปเตะอาทิตย์ 28 นะจันทร์ 29 อะไรพวกนี้ก็มันก็มีอยู่แล้วล่ะนะครับเพื่อถ่ายทอดสดนะ รอดูกันต่อไปนะครับ เมื่อคืนนี้วงการฟุตบอลมีข่าวเศร้านะครับฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ตำนานลูกหนังเยอรมันเสียชีวิตด้วยวัย 78 ปีนะครับ เบคเคนบาวเออร์ ก็คือมีอาการของผู้สูงอายุนะครับสมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์นะครับแล้วก็ ต้องผ่าตัดหัวใจด้วยนะครับ แล้วช่วงหลังค่อนข้างจะเครียดเพราะว่าลูกชายคือเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับค่อนข้างจะเครียดนะ จากไปอย่างสงบเมื่อวานนี้นะครับฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เจ้าของฉายา Der Kaiser นะครับ Der Kaiser ไกเซอร์ฟรานซ์ ไกเซอร์นั้นเป็นภาษาเยอรมันถ้าเป็นอังกฤษก็คือ The Emperor เป็นพวกจักรพรรดิฉายาจักรพรรดิลูกหนังอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นสุดยอดตำนานผู้ยิ่งใหญ่ ของวงการฟุตบอลนะครับ นะ เคยคว้าแชมป์โลกกับทีมชาติเยอรมันทั้งในฐานะนักเตะและ กุนซือนะครับ เบคเคนบาวเออร์เคยเป็นกัปตันทีมเยอรมันได้แชมป์โลกปี 1974 แล้วก็เคยคุมทีมชาติเยอรมัน คว้าแชมป์โลกปี 1990 เขาเป็นหนึ่งใน 3 คนเท่านั้นที่ทำได้นะครับก็คือเป็นแชมป์โลกทั้งในฐานะนักเตะและก็โค้ชนะครับ อีก 2 คนที่เคยทำได้ก็คือดิเดียเดชองของฝรั่งเศสและมาริโอซากาโล ของบราซิลซากาโลเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอายุ 92 นะฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เนี่ย สมัยที่เขาเป็นนักเตะเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาเล่นตำแหน่งลิเบโร่ เป็นลิเบโร่นะครับ ลิเบโร่สมัยนั้นจะยืนอยู่หลังคู่เซนเตอร์ ลิเบโร่เนี่ยมันเป็นภาษาอิตาลีนะครับความหมายคือฟรี คือถ้าเป็นฟุตบอลมันคือตัวฟรีอะตามตรงเลยนะครับเป็นตัวฟรี ยืนอยู่หลังคู่เซนเตอร์ไม่ได้อุดอย่างเดียว <laughs> แต่เป็นตัวที่ ลิเบโร่มันคือ sweeper นะเป็นตัวกวาดนะหลุดเซนเตอร์มาเจอไอ้ตัวลิเบโร่เนี่ย แต่ไม่ได้อย่างที่บอกคือไม่ได้รับอย่างเดียวเป็นตัวที่เปิดเกมรุกจากหลังขึ้นมาหน้าด้วยนะครับ แล้วฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์เป็นคนที่จ่ายบอลดีมากนะครับ คือดูไม่ออกว่าตกลงเป็นกองหลังหรือมิดฟิลด์กันแน่ <laughs> นะเหนือขนาดนั้นนะท่านผู้ชมครับผมยังทันอยู่ผมเคยได้ดูอยู่เบคเคนบาวเออร์ในช่วงท้ายๆอาชีพเขาอะนะครับ เหนือจริงคือเท่ด้วยเป็นคนที่แบบ เวลาที่เราเห็นเขาอยู่ในสนามเนี่ยเขาจะสง่างามนะครับสง่าคือเล่นฉลาดเป็นพวกบอลเทคนิคนะครับ เหนือชั้นสุดๆไปเลยนะครับเบคเคนบาวเออร์เนี่ยนะ เคยได้บัลลงดอร์ปี 1972 และ 1976 นะครับ นอกจากได้แชมป์โลกกับทีมชาติเยอรมันตะวันตกนะตอนนั้นยังเป็นเยอรมันตะวันตกอยู่ ปี 1974 แล้วเนี่ยเป็นกัปตันทีมนะครับขึ้นไปชูถ้วยแชมป์เลย ยังเคยเป็นแชมป์ยุโรปปี 1972 ด้วยนะครับ เล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์บุนเดสลีกา4 ครั้ง ได้แชมป์ยุโรปยูโรเปียนคัพ 3 ปีซ้อนนะครับ 74 75 76 เลยนะ เคยไปค้าแข้งในอเมริกากับทีมนิวยอร์กคอสมอส4 ปี ปีแรกเนี่ยได้เล่นร่วมทีมเดียวกับเปเล่ด้วยนะครับเบคเคนบาวเออร์นะ นี่แหละคือแบบตำนานจริงๆนะครับ หลังจากเลิกเล่นเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นกุนซือคุมทีมชาติเยอรมันตะวันตกต่อจากจุ๊บแดวาวนะครับคุมต่อจากจุ๊บแดวาวปี 1984 พาทีมอินซีเล็กเข้าชิงบอลโลก 1986 แต่ว่าปี 86 เนี่ยแพ้อาร์เจนตินาของมาราโดน่านะครับ แต่ครั้งต่อมาปี 1990 เบคเคนบาวเออร์นำเยอรมันแก้แค้นทีมฟ้าขาวนะครับเอาชนะอาร์เจนตินาได้ 1-0 คว้าแชมป์โลกไปนะครับปี 1990 นะ ผมก็ใจหายนะครับเห็นข่าวนี้เบคเคนบาวเออร์เสียชีวิตซะแล้วแต่มันก็ เป็นเรื่องของสังขารนะครับถึงเวลาอันควรก็ต้องไปทุกคนนะ ปิดท้ายด้วยข่าวบันเทิงหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้มีการประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 81 นะครับ เป็นชัยชนะของหนัง Oppenheimer เข้าชิง 8 สาขานะครับ ได้ไป 5 รางวัล ก็คือไล่มาตั้งแต่รางวัลใหญ่สุดหนังยอดเยี่ยมประเภทดราม่านะครับ Oppenheimer ผู้กำกับยอดเยี่ยมคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ นำชายยอดเยี่ยมประเภทดราม่าคิเลนเมอร์ฟี่นะครับ ดาราสมทบชายยอดเยี่ยมประเภทดราม่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับในบทลุยส์สตรอส ซึ่งเป็นคู่ปรับของ Oppenheimer ในหนังนี่แหละนะ แล้วก็ยังมีรางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยมโดยลุดวิกกอรันสันด้วยนะครับ ได้ไปเยอะสุดนะครับ ชิง 8 ได้ไป 5 นี่คือเยอะสุดนะ แล้วก็แน่นอนนะครับคือประสบความสำเร็จบนเวทีลูกโลกทองคำเนี่ย Oppenheimer ก็ต้องเป็นเต็งหนึ่ง ที่จะไปคว้าออสการ์ต่อไปนะครับ ส่วนหนังยอดเยี่ยมประเภทเพลงหรือตลกปีนี้ผู้ชนะก็คือหนังเรื่อง Poor Things เป็นตลกแบบตลกร้าย Black Comedy อะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนกับเอาหนัง แฟรงเกนสไตน์มาตีความใหม่นะเอมมาสโตนเล่นเป็นนางเอกเอมมาสโตนนี่คือ ขวัญใจของผมเลยนะน้องเอมมาเนี่ยนะน่ารักมากเลย <laughs> แล้วเก่งด้วยชีเก่งด้วยเอมมาเนี่ยนะครับ คือเล่นแบบค่อนข้างจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะ คือโดนผ่าเอาสมองเด็กมาใส่เนี่ยเป็นสมองเนี่ยเหมือนแฟรงเกนสไตน์อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ ค่อนข้างพฤติกรรมแปลกๆนะครับ เอมมาเล่นร่วมกับมาร์ครัฟฟาโลแล้วก็วิลเลียมเดโฟนะครับยอดฝีมือทั้งนั้นเลยนะหนังเรื่องนี้น่าดูนะครับส่วนดารานำหญิงยอดเยี่ยมประเภทดราม่าปีนี้เป็นของลิลลี่แกลดสโตนจากหนัง Killers of the Flower Moon ของผู้กำกับมาร์ตินสกอร์เซซีนะครับ ลิลลี่แกลดสโตนเป็นดาราที่มีเชื้อสายเป็นคนพื้นเมืองอเมริกัน นะครับ เธอเป็นคนพื้นเมืองอเมริกันคนแรกที่ได้รางวัลลูกโลกทองคำนะครับตอนขึ้นมาพูด speech บนเวทีเนี่ย เธอขึ้นมาพูดภาษาแบบเป็นภาษาถิ่น ของเผ่าแบล็กฟีตตอนแรกผมงงเลย พูดภาษาอะไรวะเป็นภาษาถิ่นนะครับ ของเผ่าแบล็กฟีตนะ เป็นสีสันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคออสการ์เดี๋ยวออสการ์ประกาศชื่อ ผู้เข้าชิง เดือนนี้แหละนะครับเดือนนี้แหละเดี๋ยวผมหาก่อน ประกาศชื่อผู้เข้าชิงวันที่23เดือนนี้23มกราคมนะครับส่วนประกาศรางวัลประกาศผู้ชนะวันที่10มีนาคมนะโอเคอีกไม่นานนะครับรอลุ้นกันดูวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ